เนี่ย ต้องบอกว่าคงต้องแยกกันนะครับในส่วนของกระทรวงเองก็จะเป็นงบประมาณปกตินะครับในส่วนของรัฐวิสาหกิจที่สนับสนุนในเรื่องของตัวของ ตัวของนโยบาย <coughs> ก็เป็นงบประมาณที่ใช้ในการลงทุนของแต่ละรัฐวิสาหกิจนะครับหรือว่าตัวของหน่วยงานอื่นๆที่สนับสนุนนโยบายก็จะเป็น งบประมาณของหน่วยงานนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดว่าโดยองค์รวมเนี่ยเราจะใช้ งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็คงต้องแยกเป็นเป็นชิ้นๆไปนะครับแต่ว่าการพัฒนาโครงสร้างที่เราคาดหวังไว้เนี่ยก็คือ เราคงจะ ใช้วิธีที่พยายาม ใช้ ประหยัดนะครับใช้ใช้งบประมาณให้คุ้มค่าให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้กสทช.เองก็เข้ามามีส่วน ร่วมในการที่จะ ใช้งบประมาณที่เขามีอยู่เนี่ยในการส่งเสริมนโยบายของรัฐด้วย
ถึงพันล้านไหมคะโดยรวมคร่าวๆ
ครับ ก็ Smart Thailand หรือ Smart City ครับ
Smart Thailand
Smart Thailand
อ๋อเกินอยู่แล้วครับ
Smart City อะค่ะ
ครับเกินอยู่แล้ว Smart City เนี่ยกำลังพูดคุยกันเบื้องต้นเดี๋ยวคงต้องถามท่านดรสุรชัยครับ
ล็อตแรกจะมีกี่จังหวัดคะ
ล็อตแรกเราทำที่นี่ก่อนที่นครนายกครับ
จังหวัดเดียว
คือนครนายกอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับจะเห็นว่าองค์ประกอบมันก็ครบถ้วนนะครับทั้งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยมีอุตสาหกรรมด้วยมีหน่วยงานราชการใหญ่ๆอยู่หลายหน่วยงานนะครับแล้วก็มิติทางกายภาพเนี่ย ก็จะเห็นนะครับมีภูเขามีความซับซ้อนทางทางพื้นที่ทางกายภาพพอสมควรแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับนครนายกมีมีสี่อำเภอเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทดลองนะครับในการที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม ครับ